ครับกราบสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ นพพร ชาแนลกะ มีข่าวสารนะครับมีการอัปเดตต่างๆนะครับของวงการ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงครับ แบรนด์สินค้าผู้สนับสนุนหลักนะครับของฤดูกาล หกเจ็ด หกแปด นี้นะครับ จะได้เริ่ม ทางบอสโจ ยมนินทร์เอง หรือว่าทางซ้อนุชเองหรือทางผู้จัดการมาเดียว เพิ่นก็ได้ทยอยแชร์ ทยอยเปิดเผยมาทีละนิดทีละนิดแล้วครับ นาแบ่แบ่นี่แหละสิพาอีพ่อโจรวย นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่า สิพาพ่อรวยดอกพ่อ นะครับอยู่หลังเวทีพ่อโจก็เลยตอบว่า เออคันรวยกะ อีหลาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลูก ประมาณนี้ กะสองปีกว่าครับ ประมาณสองปีกว่า ที่น้องอุ๋งอิ๋งมา สังกัด หมอลำคณะเพชรบ้านแพงนะครับ ตั้งแต่เป็นสิบหกปีพุ่นแล้วครับตอนนี้ก็จนสิบแปดปีแล้วเนาะครับเนาะ ก็ได้มีแบรนด์สินค้าครับที่เปิดเผยออกมาแล้วฤดูกาลหกเจ็ด หกแปดสาวน้อยเพชรบ้านแพง เบอร์ใหญ่เลยครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับบริษัท เครื่องดื่มชูกำลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เพิ่นก็เป็น แบรนด์ดัง อยู่แล้วนะครับเนาะหรือว่าก่อนหน้านี้เพิ่นก็สนับสนุนวงหมอลำวงอื่น นะครับอยู่แล้วนะครับ กะถึงที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วครับอันนี้ เพิ่นก็ได้มาสนับสนุนนะครับถือว่าเป็น เครื่องดื่มชูกำลังที่ทุกคน ผู้ใช้แรงงานต่างๆนั่นได้บริโภค นะครับ แล้วก็ แบรนด์ตัวที่สองครับ แบรนด์ตัวที่สองนี่ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ ทางพี่หม่ำจกมกครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ หม่ำแซบครับ หม่ำแซบบ่ว่าสิเป็นทาง ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยหม่ำแซบนะครับ เป็นปลากระป๋องปุ้มปุ้ยหม่ำแซบนะครับ แล้วก็น่าจะมีน้ำปลาร้าหม่ำแซบ น้ำปลาร้าหม่ำแซบ ดีวัว ดีวัวหม่ำแซบ ดีงัวบ้านเฮานี่แหละครับตามหม่ำแซบ อันนี้ก็ เป็น ตลก นะครับ ชื่อดังระดับประเทศนะครับที่บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักเพิ่นนะครับเนาะพี่หม่ำจกมกคนอีสานบ้านเฮาเองนะครับ เพิ่นก็ได้ร่วมสนับสนุน ในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็ พี่เห็นพี่เพชรสหรัฐก็บอกว่าน่าจะมีน้ำปลาร้าตำนัว ก็สิมีน้ำปลาร้าตำนัวของพี่เพชรสหรัฐนำนะครับ ซึ่ง ก็มีน้ำปลาร้าตำนัวนะครับพี่เพชรสหรัฐ โอ้รู้สึกว่า สายเครื่องดื่มสายกินนี่มาจุๆเลยครับทีเดียว น่าจุๆเลยทีเดียวครับ และล่าสุดที่บอสโจเพิ่นได้ออกมาเปิดเผยครับแล้วก็ไปที่บริษัทเลยก็คือกะทิอร่อยดีนะครับอร่อยดีนะครับบริษัทอร่อยดีเป็นผลิตภัณฑ์กะทิครับ กะทิเอ่อที่ใส่ในครัวเรือนใส่เฮ็ดของหวานใส่เฮ็ดกับข้าวนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์โอ้ยักษ์ใหญ่เหมือนกันครับผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นล้านนะครับเพราะว่าทั้งผลิตในใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับกะสาเหตุต่างๆกะเกิดจากพลัง เอฟ ซี เฮานี่แหละครับพลัง เอฟ ซี เฮานะครับอืมที่เป็นผู้สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนเขาชมเยอะมีการโฆษณา มีการเฮ็ดเพจเฮ็ด Facebook เฮ็ด YouTube นะครับคนติดตามก็เป็นหลัก สองสาม ล้านนะครับเนาะของบอสโจเพิ่นนะครับแล้วก็ตัวด้วยตัวของบอสโจเองหรือตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเองที่ปฏิเสธบ่ได้ครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็มีอิทธิพลต่อวงการหมอลำเป็นสื่อที่ใครๆก็พูดถึงครับบ่ว่าสิเป็นทั้งช่องทีวีระดับประเทศครับออกข่าวแทบแทบทุกมื้อครับออกข่าวต่างๆทุกมื้ออุ๋งอิ๋งพ่อโจนี่ขยับตัวไปทางใดก็เป็นกระแสก็เป็นข่าวครับล่าสุดขึ้นบ้านใหม่ก็ยังเป็นข่าวครับหนังคายอ้อมีปัญหาก็เป็นข่าวเนาะเอ่อน้องอุ๋งอิ๋งวันเกิดอุ๋งอิ๋งก็ก็เป็นข่าวต่างๆนะครับก็คือบ่บ่แปลกครับถือว่าดังครับดังมากๆนะครับไม่มีผู้ใดที่จะมาสามารถอะไรล่ะครับลดความดังของสองพ่อลูกนี้ได้นะครับแล้วก็มีเห็นทางผู้จัดการเมื่อเดียวเพิ่นโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเพิ่นนะครับว่าอาจจะมีแบรนด์สินค้าที่หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่จะมาสนับสนุนวงสาวน้อยอีกบ่ต่ำกว่าหนึ่งถึงหนึ่ง สอง สาม สี่พะนั้นเพิ่นพิมพ์ว่าไม่ต่ำกว่าอีกสี่แบรนด์ตามมากันติดๆอยู่ที่ระหว่างการเจรจาการพูดคุยกันอยู่นะครับเนาะโหสาวน้อยปีนี้ฉุดไม่อยู่จริงๆฉุดไม่อยู่ครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับกับปลื้มใจไปน้ำครับทางเฮาเป็นผู้เบิงเป็นผู้รักองค์กรเป็นผู้ฮักน้องอุ๋งอิ๋งฮักบอสโจกะปลื้มใจไปด้วยยินดีกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปด้วยครับวงก็มีการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆผู้สนับสนุนก็เข้ามาเรื่อยๆครับสุดยอดครับ แล้วไม่รวมถึงแบรนด์สินค้าที่ทางน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนี่ก็ไปไลฟ์สดนะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้าน ของแม่เฟิร์นบ่ครับเป็นเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามเนาะกูต้าเนาะเป็นกูต้ากำนำบ่เป็นกูต้ากำนำบ่ นะครับแล้วก็เป็นเถ้าแก่น้อยนะครับเถ้าแก่น้อยนี่ก็ ระดับประเทศด้วยครับ ครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดังมากนะครับเถ้าแก่น้อยนี่ก็ ส่วนหลายเพิ่นก็จะมีแต่เอาศิลปินดาราเกาหลีเกาหลีเนาะเอาดาราที่เป็นแบบ อ่าวัยรุ่นเนาะ อันนี้อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนะครับ โอ้โห ได้ไปไลฟ์สดแล้วก็ขายแบบ ทะลุเป้าครับทะลุเป้า นะครับ แล้วก็ล่าสุดเห็นมีว่าโจลงแชร์ไว้นะครับว่ามีไลฟ์สดของกาแฟโสมเกาหลี นะครับ โสมคอฟฟี่นะครับ ก็เร็วๆนี้ครับ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป กด ซื้อตะกร้าไปซอยกันซื้อนะครับเนาะ ก็บ่แปลกนะครับเป็นอย่างทางผลิตภัณฑ์ต่างๆ ถึงสนับสนุนครับ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งขยับพ่อโจขยับก็เป็นข่าวแล้วบางครั้งเสื้อผ้าที่ทางบอสโจหรือทางน้องอุ๋งอิ๋งใส่เนี่ย ก็ใส่เสื้อที่เป็นโลโก้ของ เป็นสินค้านั้นๆครับอย่างเช่นน้องก็ใส่เสื้อกำน้ำนี่ครับ เสื้อใส่เสื้อไอ้คลินิกเสริมความงามนี่ครับแทบตลอดนะครับเสื้อสีชมพูขาว แล้วก็เวลาน้องไปเดินห้างไปเจอสินค้าที่น้องเคย ไปไลฟ์สดหรือว่าสินค้านั้นเคยสนับสนุนน้องเนี่ยน้องก็ไปโปรโมทให้ครับเฒ่าแก่น้อยน้องก็ไปถือรูปห่อบักอย่างใหญ่ แล้วก็ ไปถ่ายว่าอัน เฒ่าแก่น้อยเนาะไปโปรโมทเฒ่าแก่น้อยซอย นะครับ ก็คือ จ้างครั้งเดียว โฆษณาตลอดทั้งปี <laughs> นะครับโอ้ยนะครับ เอาจังไหนก็ยินดีนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผู้สนับสนุนหลักต่างๆนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ผลิตภัณฑ์หม่ำแซบนะครับก็จะเป็นปุ้มปุ้ย หม่ำแซบ น้ำปลาร้าหม่ำแซบดีวัวหม่ำแซบแล้วก็น้ำปลาร้าตำนัวพี่เพชรสหรัฐ แล้วก็อร่อยดีนะครับกะทิอร่อยดีนะครับ ก็รอติดตามต่อไปว่าสิมีผลิตภัณฑ์หยัง มาให้เฮาได้ลุ้นนำกันอีกครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสลับ ขอบคุณและสวัสดีครับ